เอาละสวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาอยู่กับเกม raft part 8 part นี้เรามาทำอะไรกันดีวะเฮ้ยเรามาเดินทางกันต่อหลังจาก part ที่แล้วเราได้พิกัดมาใหม่นะ นี่เป็น2565แล้วก็ระยะทางก็โอ้2,700กว่าเมตร <laughs> เราคุณ part นี้เลยมาทำไปนี่ด้วยนะ เอาละไอ้มันออกไปกัน ออกจากโขดหินบ้าๆนี่กัน โอ้ ออกไปเลย เรามาทำอะไรวะ biofuel ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย แทงน้ำแล้วก็ มันอยู่ไหนวะเนี่ย biofuel เนี่ย อยู่ในนี่เหรอไม่ใช่กล่องนี่ เอาก็อยู่หมวดเดียวกันทำไมกูมองไม่เห็นวะ เพื่อเอามาทำแทนไม้เนี่ยเพราะว่าใส่ไม้พวกอันนี้มันเปลืองนะใส่ไม้แล้วมันเปลือง เปลืองไม้มาก คิดอยู่ว่าจะมาทำตรงไหนเอาแต่มันแคบชิบหายเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องมานั่งขยาย แพก่อน ให้มัน เอาละเริ่มทำเป็น พลาสติก10เลอเชือกโอเค เรามีอยู่นะ อันนี้วะ พลาสติกเพียบบอกเลย อันนี้ก็เพียบเหมือนกัน เชือก คราฟเลยไอ้ได้แล้ว ตอนแรกก็จะวางไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวจะวางตรงนี้แล้วกันตรงนี้วางเครื่องอีกอันหนึ่ง อันนี้วาง ที่ ผลิตน้ำมัน แต่ว่าเดี๋ยว งั้นก็ วางตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมานั่งแก้เดี๋ยววางตรงนี้เพราะว่า มันจะได้ไม่รก นี่เราก็มีน้ำผึ้ง ใส่สักอันหนึ่ง มีน้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งกับกระจกทำเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเราก็มีอยู่ โอ้ยเป็นของ ต้องใส่เป็นอาหารใช่ไหม โอ้เดี๋ยวเนื้อเราเยอะว่ะ เอ้ยใส่มั่วไปแล้วเอา เนื้อมา ใส่2 3 4 5 6แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ปึ๊บปึ๊บใส่อ๋อใส่2อันได้เป็นน้ำมันนะโอ้นี่ก็แจ๋ว เราก็ต้องคราฟเป็นน้ำผึ้งนะ คราฟไว้เยอะๆเลย ใช้ต้องใช้ กระจกอยู่นี่ มีน้ำผึ้งมาด้วย เอ้ย เอ้ยไอพวกนกเวน มากินเรา โอ้ยเนื้อเสร็จแล้วโอ้ยใช้ได้ สเต็กกินหนับหนึ่งที ไปครับ ผมจะแวะฟาร์มเกาะนี้สักหน่อย ไปขึ้นเกาะ กัน ตัดไม้เหมือนเดิม ทุกอย่าง เก็บดอกไม้ด้วย เฮ้ยโอ้โหเกาะ นี่มันเกาะอะไรวะน่ะ ชื่อเก็บ ดูฟลาเวอร์เก็บให้หมด แตงโมแตงโมเราไม่แตง โปงโป ซิมเพิลสมูทตี้นะ อะไรวะ เอ้ย สแครป ของเต็มง่ายเหลือเกิน <laughs> ปั่นสมูทตี้ โอ้สับปะรดมะพร้าว อัพเลยด้วยกันตรงนี้ทำง่าย มะม่วง มะม่วงสับปะรด เอ๊ะคิดจะไปไหน หมูต้องมานั่งรดน้ำใหม่ ก่อน ว่าจะมาถึง เราไม่เอาแล้วใบปาล์ม ดอกไม้ดำ ไม้ดำดอกไม้ขาว เยอะ ตรงนั้นมีเกาะด้วยนะ ไม่รู้ว่าเกาะ อะไร แต่น่าจะเป็นเกาะเดิม เฮ้ย 90 90 40 90 90 90 85อันนี้โดนกินไปแล้ว โน่ โอ้เต็มไปหมดเลยกล่อง โอ้สมมติปักกัน มาเก็บ โอ้ใจเย็น มาใหม่ ฟัน ฟัน มันง้างช้า มันง้างช้ากว่า ง้างช้ากว่าหอกมันก็เลยตีไม่โดน ไหม มาดิ มา ไม่ได้เลยจับจังหวะไม่ได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยได้อยู่ แป๊บเดียวเท่านั้น โอ้ไปนอนแล้ว สาหร่าย มาขุด แร่เพียบมา ให้หมดอะ เหล็ก เหล็กก็หมด โอ้ใจเย็น copper มา สาหร่าย <laughs> หอย หมด มามีใหม่มีใหม่ ผู้บังคับ engine ได้ก็จะดีมาก เราต้องอ้อมเกาะไป ไปเลย นี่มันง่ายสุดละ แก้วมา ปัด เก็บแก้วเก็บ กะลาไว้ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ ทาง เราจะไปถูกที่หรือไม่ เอ๊ะมันตรงไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ หินเยอะว่ะ เอาไปเลย อุ้ยอันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหล็กเยอะไม่เอาไปเลย หินเต็มอีกแล้ว Circuit board มันอยู่ในหมวด นี้ใช่ไหม ได้แยะ มา6วันเนี่ยไม่เท่าเป็นก๊อป5ซึ่งเราไม่มีเลยต้องมี4เราควรจะไปทางนั้นนะ <laughs> บฉลามเยอะ วันนี้ ไม่ก็น้ำผึ้ง โอ้ กี่หัวเต็มวะเนี่ย ต้องทำกล่องแบบทำน้ำมันโดยเฉพาะแล้วมั้ง เออ เราควรไปอันนี้โอเค แม่งมีแต่เสียงลม ไม้หมด ชึบ นี่ เอาไม้ไป โอ้ copper ออกก็ได้ แต่ว่าช่างมัน 2,000 กว่าเมตร เอาไป <laughs> แตงโม อีก อันนี้มันดับไปแล้ว ใส่ไม้เสริมกัน กัดอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น <laughs> แม่งเฮ้ยปลวก เก็บไว้เลย Fuel tank โอเคมัน อย่างน้อยเราก็ปล่อยมันไหลอย่างนี้ได้อยู่ เก็บอะไรได้บ้างมัน เนื้อลงเนื้อหลามเนี่ย เฮ้ยแบบ ทุกอย่างแม่งดูรกๆไปหมดเลย Fuel tank นี่ scrap พลาสติกไม้ ได้แล้ว มันมีแต่รก โอเค นี่ไปใส่เติม แต่เราไม่เปิดละ ดื่มโรตี เนื้อฉลาม อร่อย เอามาทำ ท่อดีกว่ามั้ง แม่งโคตรหก16เฮ้ย แต่ว่าท่อมันจะแบบโคตรรกรกมากๆ <laughs> ไม่ไปฝั่งนู้นนะ แต่ว่าผมจะทำเนี่ยสองฝั่งเนี่ยแหละ แบบของแต่ละฝั่งไปเลย ไม้หมด ของไปลบเต็มตัวไปหมดเลยเว้ย แย่ จริง อะไรบ้างก็ไม่รู้ เอนจินอีกอัน ก็ไม่ได้ พ่อฝากไว้ไหนได้บ้างเนี่ย ธนู หินพลาสติกไม้ โอเค เราถึงไหนกันแล้ว อีก600กว่าเมตรเราก็เดินทางกันไปต่อ ไม่ค่อยได้ทำเลยปลดตกปลาเนี่ย ชื่อ เฮ้ยนี่ได้กันนะ โอ้ยแมคคาเรล โอ้ยพอดีเลยนะเนี่ยอย่างละหนึ่งเห็ดหนึ่ง ไก่หนึ่งหมูหนึ่งเห็ดหนึ่ง ชืบ ไปเลย เราถึงที่หมายยังวะเนี่ยเฮ้ยถึงแล้ว ตรงนั้นมัน เอาละ ก่อน เราทำไป ถังน้ำมันอะไรอีกอันหนึ่งวะเนี่ย ได้นะ ว้ายพลาสติก โบยังขาด คิดว่าทำได้นะ เอ้ยไม่ติด อ้าว แล้วโว้ย ถึงที่หมายสำหรับ part 8ไว้เจอกัน part หน้า bye กับสมอ